ผิวสี หุ่นดี เข่าสัตว์ โอ๊ย อะไรจะเซ็กซี่ perfect ขนาดนี้เนี่ย หอยหอยหอยสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเจเอง Channel เองค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมของ LOL wild rift นะคะแก ก็เนื่องจากแต้มบุญสูงไง ก็ได้เล่นช่วง closed beta ก่อนชาวบ้านเขาอีกแล้วเช่นเคยแกอุ๊ยแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นช่วง closed beta ก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะแกค่ะ เพราะว่าเขาจะเปิดให้เล่นแบบ Open Beta พร้อมกันในวันที่ 28 ตุลาคมนี้เองค่ะแกค่ะว้ายมีความตื่นเต้นไปอีกเนาะอะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ฤกษ์งามยามดีแบบนี้เรามาเจิมฮีโร่กันเลยดีกว่าค่ะอะจะบอกว่าเจ๊เองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ในการเล่นเกม MOBA มาเหมือนกันนะคะในรูปแบบของมือถือเนาะก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ROV แล้วก็ Hero of Chaos and Order นะคะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือเล่นมาประมาณ 2-3 เกมนี่แหละนะคะแกอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะมาเจิมน้องตัวนี้เลยค่ะ น้อง Soraka นะคะแกโอ๊ยนางเนี่ยเป็น support นะคะ เห็นว่าเป็นนางเป็น support ที่เยี่ยวมาก heal แรงมากนะคะ heal ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ได้นะคะ แกไปเราจะไปแบกทีมด้วยกันค่ะแกสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะคะ ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดีแรกๆก็เล่น sup ไปก่อนก็ได้เนาะเล่น sup แล้วก็เดินตามทีมไปก่อนช่วยเหลือทีมนะคะ เป็นนักช่วยเหลือที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ตื่นเต้นมากอีผี มาละค่ะ เลือกเลยค่ะ Soraka นะคะแกค่ะ skill นางเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ skill แรกได้รับความเร็วเคลื่อนที่ 70%เมื่อเคลื่อนที่อ๋อ passive ของนางคือได้รับความเร็วเคลื่อนที่ 70%เมื่อเคลื่อนที่เข้าหาแชมเปี้ยนพันธมิตรนะคะแก แล้วก็ skill แรกเนี่ยอัญเชิญดวงดาวเพื่อสร้างความเสียหาย 60 หน่วย แล้วก็ slow เป็น30%เป็นเวลา 2 วินาทีนะคะskill ที่ 2 นะคะก็คือ heal แชมเปี้ยนนะคะ80 หน่วยนะคะจากเลือดตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเป็น heal แชมเปี้ยนพันธมิตรอีกตัวหนึ่งจำนวน 80 หน่วยอ๋อ อ่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวขออ่านก่อนนะคะ ความเสียหายเวท 70 หน่วย และทำให้ศัตรูเป็นใบ้นะคะ แกแล้วก็ถ้าเกิดระเบิดพื้นที่ปุ๊บเนี่ยจะได้รับความเสียหายไปอีก 70 หน่วยนะคะ แกโอ้คือเลิศมากเลยนะคะ แล้วก็ ultimate นะคะจะ heal แชมเปี้ยนพันธมิตรทั้งหมดนะคะ150 หน่วยนะคะโอ้ยเลิศไปอีกเนาะแกเนาะแล้วก็เพิ่มขึ้นอีก 50%หากพันธมิตรมีพลังชีวิตน้อยกว่า 35%นะคะแกอ่ะตัวนี้แหละซื้อนะคะเคาะค่ะ อุ้ยเจนแรดจะเยี่ยวไหมอ่ะอุ้ยภาพ interface ก่อนตอนเข้าเกมนี่คือแบบสวยสวยมาก ตื่นเต้นมาก พร้อมค่ะ เราจะ warp ไปกันเลยนะคะแก ไปจ้า โอ้ยมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นฉันต้องไปเรียน carry ใช่ไหมแกสำหรับของที่ออกเนี่ยเจ๊จะออกตามที่ตัวระบบมันแนะนำก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ศึกษาดีนะว่าตอนนี้เนี่ย ของชิ้นไหนที่จะเหมาะกับนางนะคะแกแต่สำหรับคนเล่นเกมนี้เนี่ยจะต้องมาทำการซื้อของที่บ้านนะแกจะไปยืนซื้อของกลางน้ำไปยืนซื้อของหน้าป้อมศัตรูไม่ได้ เราต้องกลับมาซื้อที่บ้านนะคะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนั่นเองค่ะแกไป เอา skill ไหนก่อนดีอะเอา skill นี้ก่อนดีกว่าอุ้ยแกมีต้อง4 skill เนี่ยฮัลโหล stun ค่ะบุ้งอุ้ยอันนี้จะลดความเร็วเคลื่อนที่นะคะมาสิมาสิมาสิแกจะสู้กับแม่มณีใช่เหรอ อุ้ยอีนั่นคือตัวอะไรอ่ะขอเคาะหน่อยนะคะ ปลาพระจันทร์เป็นเซเลอร์มูนเลยกูอ่ะฮึบอึ๊บอุ้ยแรงเยี่ยวแตกอยู่แม่มาค่ะ สู้จะทะเลาะกับฉันเหรอหล่อนไม่สวยเท่าฉันนะไม่มีเขาสัตว์ไม่มีอะไรในชีวิตหล่อนเลยโอ้ยปลาอะไรปลาว่าว ยังไงคะยังไงคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ skill heal มาแล้วแกเดี๋ยวเราปักวอร์ดก่อนนะคะกันโดน gank นะคะปักก่อนปักแป๊บนะคะ พยายามไม่ใช้ mana เปลืองเนาะเพราะว่า โอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอีนี่มันร้ายอุ๊ยอุ๊ยร้ายกาจมากจะสู้กับแม่มณีฉันเหรอ แม่มณีของหล่อนมันแค่ของปลอมบอกเลยนะคะ ยังไงคะ ยังไงคะโอ้ยยังไงสู้ไหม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 รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยเถอะพี่สู้ไหมสู้ไหม มาค่ะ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 สเต็ปแดดแดดแดดเดินโอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงอีหอยเกียบได้เกียบได้ อุ้ย กลับบ้านไปเลยเป็นไงละมึงกลับบ้านไปเลยนะคะกลับบ้านไปช้อปปิ้งนะคะ อุ้ยหาว่าบาปไปกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะคะไปซื้อของก่อนนะคะ กลับบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ ไปช้อปปิ้งแป๊บ ซื้อของออนไลน์แป๊บหนึ่งนะคะแก เรียบร้อยนะคะ ข้างบนเขานัวกันอยู่ไม่สนใจไม่สนใจใดๆทั้งนั้นตราบใดที่อีเมลเลนกลางไม่ไปไหนกูก็จะไม่ไปไหนเหมือนกันนะคะกูจะสิงสถิตเป็นญาติกับมึงอยู่ตรงนี้แหละบอกเลย ยังไงคะทะเลาะกับคลิปอยู่ใช่ไหมคะ แกล้งๆไปได้ตรงนู้นดีกว่าแม่กำลังไปนะคะกำลังไปค่ะกำลังไปค่ะแม่มณีไปแล้วค่ะอุ๊ยแกเขาปากหวาดเขาจะเห็นเราไหมอ่ะอีนั่นแอบมาตีป้อมละยังไงคะ มาแล้วค่ะทันไหมคะฮีโร่ ไม่ทันนะคะแก มาไม่ทันเวอร์ฮิวก่อน ฮิวค่ะเจาะก่อน ปล่อยไปค่ะป้อมเราสวยแรกๆเนี่ยป้อมเราจะมีความหนาประมาณนึงนะคะ ขอไปเลยค่ะ แลกป้อมกันไหมคะ เดี๋ยวกูกลับไปสิงป้อมกลางแป๊บหนึ่งมันตีไม่ได้หรอกเอาเลยค่ะเอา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 ค่ะช่วยค่ะช่วยค่ะช่วย เป็นไงล่ะอีนั่นจับป้อมกลางถึงไหนละอุ้ยได้แค่นี้เองอ่ะอีโดก เกาป้อมอยู่ตั้งนานอันนั้นเขาไม่เรียกตีเขาเรียกเกาป้อมนะคะฮัลโหล บอกแล้วว่าป้อมปานเรา ยังไงแม่ยังไงคะเอาแล้วค่ะลุยค่ะลุยค่ะลุยอ่ะฮิวค่ะฮิวฮิวค่ะแม่มณีกดมั่วมากอีผีจังหวะนี้โอ้โหมั่วอนัวนัวกันมากอ่ะกูเป็นแทงให้ก็ได้แทงเข้าแล้วค่ะเร็วๆ วุ่นวายเบอร์4เบอร์8มากบอกเลยนะคะ โอ้ยไปอยู่แรดอะไรตรงนั้นเดี๋ยวก็ตายหรอกลูกแม่มามามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม เออยังไงคะ มานาหล่อนไปไหนอ่ะ ฉันกลับบ้านแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวฉันต้องไปแลดเลนกลางก่อนนะคะ ตอนนี้ทิ้งเลนกลางมานานพอสมควรแล้วนะคะถึงเวลาที่เราต้องไปแลดแล้วนะคะ ฉันกำลังไปค่ะ เรามีป่าไหมอ่ะอ๋อ master เหรอ master เรามีป่าเป็น master นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาแลด ไม่ต้อง มาแลดเอาค่ะเอาค่ะยิงค่ะ กว่าจะออกมาผู้ชาย แอบจนงง โอ้ยอย่าเข้าไปเดี๋ยวป้อมยิงเดี๋ยวป้อมยิงหอย นี่แรดเหรอแรดเหรอแรดเหรอแรด อย่าเข้าไปออกมาโอ้ยอีผี อย่าหิวสิเราต้องไม่หิวเรากินข้าวมาแล้วอีโดก เรากินข้าวมาแล้วเรากินข้าวมาแล้วแม่ นี่ ขอกัญชาแป๊บ เดินค่ะ วีนั่นคือ master วี master แม่จะไม่ยุ่ง กูจะไม่ยุ่งกับแม่ master master คือน่ากลัวมาก master คือหายนะของชีวิตมาก ทุบค่ะทุบค่ะทุบก่อนทุบไปก่อนทุบไปก่อน ต่ออี master อย่าให้มันเกิดนั่นแหละอย่าให้มันเกิดอย่าให้มันเกิด เข้ามาสิเอ้ยเล่น master ไม่เป็นก็อย่างนั้นแหละตายไปก่อนนะคะไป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 พวกเรา ลุมค่ะแกงว้ายแกงไม่ได้อีหอยมีพวกอยู่ เล่นลุมนะเนี่ยพวกเราไปกลับบ้านแป๊บนะคะป้อมกลางกำลังจะแหกนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังไงอะ ขอไม่ได้เหรอ กลับบ้านแป๊บนะคะป้อมกลางทิ้งป้อมกลางตลอดเลยนะคะแก อุ๊ย นางเก่ง อีหอยทำร้ายผู้ชายฉันเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนางโหดอุ๊ยแวบกลับก่อน อุ๊ยทำไม skill นางแรงจังอ่ะหรือว่าเราไม่เคยกลับบ้านไปซื้อของเลยงง แป๊บหนึ่งนะคะสั่งของออนไลน์แป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงนี้มีโค้ดส่วนลดค่ะ ไปจ้าใครก็ได้เฝ้าป้อมกลางโอ้โหป้อมบนคือแบบป้อมบนคือแหกทะลุบ้านแล้วอะ คืองงมาก อีนี่ จองเวรกับป้อมกลางกูจังเลยเข้ามาสิอีเวนเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามามันหน้าก็เข้ามา โดก เป็นซับก็สู้ได้มาค่ะ2 รุม 1ค่ะแกงเกงอีพีแกงเกงหยอดก่อนหยอดน้ำข้าวต้มหยอดน้ำข้าวต้มนี่ พ่อกูมาละ อ้าวสู้ค่ะ สู้ยังไงคะยังไงแกงค่ะแกงอีนี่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 แกงอีเสามีไฟนี่ ยังไงคะยังไงคะ ยังไงคะ แรดมาก วุ่นวายกับกูจังนี่นี่เอาค่ะไม่ต้องกลัวค่ะแม่มณีอยู่นี่แล้วค่ะ หิวให้สุดแล้วหยุดที่กดมั่วนะคะแก <laughs> ที่คู่หูปาฏิหาริย์นี่มาบ่อยจังหายไปก่อนนะคะ ยังไงคะ stun slow ค่ะกดมั่วค่ะบอกเลยจังหวะนี้กดมั่วก็เทพได้วะเล่น sup ไงง่ายๆสวัสดีค่ะฟาโร โดด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะด้านยังไงคะว้ายหายไปก่อนค่ะเบาๆ ยืนสวยๆนะคะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาสเตอร์มา หล่อนเล่นไม่เป็นใช่ไหมหล่อนอ๋อหล่อนเล่นไม่เป็นใช่ไหม ฉันรู้ว่าหล่อนเล่นไม่เป็นฉันรู้หล่อนเล่นไม่เป็น <laughs> หล่อนเล่นไม่เป็นฉันรู้ กลับไปแต่งหน้าแป๊บ รองพื้นหลุดแล้วนะคะจากการบวกเมื่อสักครู่นี้ทำให้รองพื้นของเราหลุดนะคะต้องกลับไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแต่งหน้าแป๊บเลือกเครื่องสำอางแป๊บหนึ่งนะคะว่าเราจะเอาอะไรนะคะใส่รองเท้าส้นสูงในการเดินด้วยนะคะ ไปจ้าอ่ะกดส้นสูงค่ะป๊อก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  วิหาว่าบาปไปมันเหมือนกันนะเนี่ยยิงให้สุดแล้วหยุดที่กดมั่วนะคะแก <laughs> สนุกอะ คือเล่น sup มันเล่นง่ายไงเล่นแค่ยังไงก็ได้นะคะให้ save เพื่อนได้และไม่ตายก็พอนะคะแกไม่ต้องแทงเบาๆ sup ไปก่อนอันนั้นเขาไปชุมนุมอะไรกันตรงนั้นคะฮัลโหลกลับมาก่อนค่ะไม่เราไม่ชุมนุมกันตรงนั้นนะคะสลายม็อบค่ะ อุ้ยฮิวก่อนฮิวเก่ง อ่ะช่วยช่วยจริงๆไม่ได้ช่วยหรอกจะลาดนึกออกปะ ฮิวค่ะ ทำไมเราฮิวเบาจังเลยอ่ะหรือมันต้องออกของอะไรที่ทำให้ฮิวแรงขึ้นคะแม่มณีค่ะ อ่ะ วงเดือนค่ะเสียใจด้วยนะคะมีมาสเตอร์ไม่ได้เรื่องก็แบบนั้นแหละค่ะทีมพวกหล่อนน่ะไม่ต้องมาแลดตรงนี้ไม่ต้องมาแรดไม่ต้องมาแรดตรงนี้ยังไง ยังไงคะ A B C D ใดๆมิใดๆฮิวสู้ค่ะรอด #save ผัวค่ะผัวกูรอดละ เดินตามผัวก่อนผัวไปไหนกูไปด้วย อ่ะฮิวผัวก่อนนะคะ โหยตานี้คือแบบเบเบมากอะสู้ไม่ได้ซับดีก็งี้แหละโอยโอยตัวเองสวัสดีค่ะมาอีกแล้วอีคู่นี้มาอีกแล้วอีคู่ดูโอนิวจิ๋วเหรอคะไปค่ะยังไงคะฮิวค่ะฮิวอ้ายฮิวลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่อะไรก็ไม่รู้สู้ค่ะสู้ค่ะ เลิศ เลิศ โอ้ย อ้าว โอ้ยมาสเตอร์คือโหดมากกูมีความมีบุญมากที่ได้มาสเตอร์เล่นเป็นอยู่ในทีมตัวเองถ้าได้มาสเตอร์เล่นไม่เป็นมาอยู่ในทีมตัวเองคือหายนะมากนะคะได้อาศัยใบบุญนะคะแกฝั่งนู้นตัวแย่หมดเลยนะคะ เราอยากจะร้ายกับเขาไปมากไปสิเรารอเขาเกิดก่อนได้ไหมอะ ยิงค่ะ stun ค่ะ stun slow สตอ <laughs> ชนะว่ะ <laughs> สวยอะฮิวสวยฮิวเก่งฮิวอะไรก็ไม่รู้แต่ฮิวมั่วมาก อันนะแบบสวยๆนะคะแกอะ ได้ MVP ไหมไม่ได้ว่ะได้คิวหนึ่ง assist ต้อง11ไหนแกดูมีความว่าบาปไปมีความช่วยทีมขนาดไหนมีความแบบเกาะทีมเวอร์ฉันก็มีประโยชน์นะเนี่ย
Let me guide you.
แท้แดนเอาละค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิป วิดีโอลองเจิมน้อง Soraka นะคะน้อง Soraka ป้าทำไมฉันชอบอ่านว่าเป็นโซรยาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแกก็ sup เกมนี้เล่นสนุกมากแกเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นสายแบบออกแนว support หรือ damage support อะไรอย่างนี้เลยไงถูกใจมากค่ะ และสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเจ๊จะมีอะไรเด็ดๆดีๆแซ่บๆมาฝากก็อย่าลืมกดติดตามรับชมกันนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เจ๊เอง Channel ค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปฮิวต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย